นี้เราต้องเข้าใจก่อนนะที่ผมส่งไปเนี่ยมันยังไม่มีอันนี้นะมันยังไม่มีอันนี้นะถูกต้องไหมที่ส่งไปคืออย่างนี้นะยังไม่มีราคาเปิดถูกต้องไหมอ่ะให้ดู POC เป็นหลักนะ POC คือตรงนี้นะ 825.8 ดูตรงนี้นะเหนือ POC เราเลือก long ต่ำกว่า POC เราเลือก short ถ้าใครจะเทรดตาม POC เลือกแบบนี้นะแต่ไม่ได้แปลว่าให้เปิดมา ให้ long เลย short เลยนะแต่ว่าเมื่อเลือกแล้วนะ ถ้าหากว่าวางแผนการเทรดคุณจะต้องมี stop loss เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิด long หรือเปิด short ให้ด้วย POC นะคุณจะต้องใช้ POC เป็น stop โอเคไหมเอาละคราวนี้เรามาดูถ้าราคาเปิดนะ ให้ดูที่ 832.4 นะก็คือบริเวณนี้นะเมื่อเช้านี้เขาเปิดแล้วก็ขึ้นไปนิดนึงปรากฏว่าเปิดแป๊บเดียวแล้วก็หดกลับลงมาหลุด 832.4 อันนี้เรา short ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเรา short ก็ short ได้1 sto นะผมก็ทำสีแดงๆเอาไว้นะเมื่อเช้านี้ sto ตรงนี้ยังไม่มีถูกต้องไหม ถ้าเรา short เพราะว่ามันต่ำกว่า 832.4 เรา short ได้1 sto ซึ่งตอนที่มัน sto ลงมาจนสุดเนี่ยผมก็เตือนลงไปเมื่อประมาณสัก5นาทีที่แล้วเตือนไป แล้วนะว่าประมาณเนี้ยนะ TP เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปขึ้นไปแล้วไม่ทำ high ใหม่ short ได้อีกนะ